P C C A Laboratory Company Limited.
โรงงานผลิตในเครือของบริษัทดำเนินการผลิตเวชสำอาง เครื่องสำอางด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้กระบวนการการผลิตเครื่องสำอางที่มีคุณภาพรับรองตามมาตรฐานกระบวนการผลิต จี เอ็ม พี และบริหารงานด้วยมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด โดยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องสำอาง บริษัท พี ซี ซี เอ Laboratory จำกัด เป็นผู้พัฒนา ผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เริ่มตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี จนถึงขั้นตอนการผลิตแบบครบวงจร ที่มุ่งเน้นเพื่อการรักษาสุขภาพโดยรวมของลูกค้า และพร้อมให้บริการครบทุกความต้องการ เพื่อสุขภาพและคุณภาพที่ดีที่สุดแก่ผู้บริโภค ทั้งภายในและต่างประเทศ บริษัท พี ซี ซี เอ Laboratory จำกัด พร้อมให้บริการในทุกรูปแบบตามกระบวนการผลิต โดยการคิดค้น วิจัยพัฒนาสูตร ให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป ด้วยการบริการแบบ โอ อี เอ็ม เพื่อพร้อมจำหน่ายภายใต้แบรนด์ หรือตราสินค้าของลูกค้า หนึ่งในความภาคภูมิใจ คือผลิตภัณฑ์เป็นที่ยอมรับและไว้วางใจจากลูกค้าเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในแวดวงตลาดเครื่องสำอาง และเวชสำอางของเมืองไทย ด้วยทีมงานควบคุมการผลิตระดับมืออาชีพ มีความเชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องสำอางโดยเฉพาะ ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิตตลอดจนอุปกรณ์การผลิตที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ จึงตอบโจทย์ปัญหาผิว ตามที่ผู้บริโภคต้องการได้อย่างแท้จริง รองรับการผลิตโดย บริษัท พี ซี ซี เอ Laboratory จำกัด เป็นผู้ผลิตชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรมความงามด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่เราได้คัดสรรเป็นพิเศษไร้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิว ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทุกชนิดที่ผ่านการผลิตจึงได้มาตรฐานสากล ผ่านการทดสอบและควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิด โดยทีมงานนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องสำอาง Product by Product ครบถ้วนเรื่องการปรนนิบัติผิวพรรณ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวล้างเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ปรับผิวแลดูกระจ่างใส Product by Skin ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวบอบบาง ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวแห้ง ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวผสม Product by Concern ผลิตภัณฑ์ปรับผิวแลดูกระจ่างใส ผลิตภัณฑ์ต่อต้านการเกิดฝ้า ผลิตภัณฑ์ต่อต้านริ้วรอย บริษัท พี ซี ซี เอ Laboratory จำกัด เป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ผู้จัดจำหน่าย วันนี้กำลังการผลิตรองรับด้วยโรงงานมาตรฐานถึงสองแห่ง ทั้งที่โพแก้วและนาคนิวาส ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้รับรองคุณภาพการผลิตมาตรฐานระดับสากล และในอนาคตอันใกล้ เตรียมขยายโรงงานการผลิตที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นอีก ที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรี เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น
เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ
บริษัท พี ซี ซี เอ Laboratory จำกัด